หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะเดี๋ยวนะคะก็จะมา challenge ให้ดูค่ะร้องเพลงค่ะ ท่านวอค่ะ เพลงหนึ่งค่ะ รักแม่ที่สุดในโลกเลยทุกคน รอดูนะคะ เธอ คือลมหายใจคือผู้ให้ ชีวิตสุดเลยค่ะ ผู้ปลุกปลอบยามพ่ายแพ้แก่ชะตา ผู้เยียวยาหัวใจให้อ่อนโยน คำใดหนอ จะพอเอ่ยได้ ดังใจ มาลายยังมีอาจประมาณเหมือน ถึงฟ้ากว้างแสนไกล ในร่างเรื่อง ยังมีกรอบคอยเตือนเส้นขอบฟ้า คำว่าแม่ แม่นั้นแสนศักดิ์สิทธิ์ ทิ้งไพเราะที่สิทธิ์กอดภาษา เป็นคำทองทำทิพย์ที่พลอยพา โอ้แม่จ๋าลูกสำนึกรำลึกคุณ น้ำดอกบัว หัวใจ มาไว้ แม่ ลูกขอแผ่ บุญญามาที่ทาน ขอแม่เป็นร่มโพธิ์ทองกองตะการ สุทิศนานอยู่ยังนอสักร้อยปีบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องสบายอีกนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆค่ะ